สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark นะจ้าเด้อ มื้อนี้สิพามาเบิ่งหยังจ้า อยู่ต่อหน้าจอยเนาะ ก็คืออัน แซว นี่คืออันเป็นเครื่องเก่าของเรือเด้อจ้าเด้อ เป็นสถานที่เก็บสะสมเครื่องเก่าของเรือแม่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เดี๋ยวจอยสิพาเข้าไปเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เป็นพวกเครื่องเก่าๆ ที่เขาเจ้าเก็บสะสมไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานถ้าเบิ่งนะจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า Motormuseum Motormuseum นี่คือว่าเครื่องยนต์ผลิต ผลิตอย่างอยู่ในปากพ่อแม่พี่น้องจ้า เป็นสถานที่จัดเก็บเครื่องยนต์อันเก่าๆ นะจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งแน่นี่จ้า เครื่องยนต์พวกเรือพวกหยังนี่เนาะจ้าเนาะ นี่จ้า พวกอัน นี่จ้า เบิ่งแน่นี่จ้า นี่เนาะ มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งพวกเครื่องยนต์เก่าๆ ของสมัยเก่าๆ ก็สิมีสมัยของโบราณเนาะจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า มาเบิ่งกันเลยจ้า พุ้น บักใหญ่บักเตพ่อแม่พี่น้องจ้า อันนี้ก็คือแนวยั่งน้ำเนาะจ้าเนาะ เวลาจะจอดเรือก็โยนอันนี้ลงไปเนาะจ้าเนาะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ล้อบักใหญ่บักเตนึงจ้าพ่อแม่พี่น้อง ข้างในนี่ก็มีหมดเด้อจ้า เดี๋ยวจั่งสิพาไปเบิ่งข้างในเนาะ นี่จ้า มาเบิ่งเครื่องเก่าของมันนี่ เครื่องเก่าของเรือคันใหญ่ๆ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งเรือคันใหญ่ๆ เด้อจ้าเด้อ ว่ามันสิใหญ่ส่ำใดเนาะ อันนี้เป็นโมโต เป็นเครื่องยนต์เก่าค่ะจ้า เดี๋ยวก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนะจ้าเนาะ พ่อแม่พี่น้องทางเมืองไทยก็สิได้เบิ่งว่าเขาเจ้าได้จัดเก็บไว้บ่จั่งซี้เนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอาไว้จะโชว์ให้รุ่นลูกรุ่นหลานเบิ่งเนาะจ้าเนาะ พู้น เครื่องเก่าๆ อีหยังนี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแน่นี่ งามบ่จ้า <laughs> เครื่องเก่าของเรือเนาะพุ้นน่ะ นี่จ้า Hvad er det til?
Gamle fiskekuttere.
Gamle fiskekuttere. Hvad skal de sige? อันนี้เขาเจ้าเปิดโชว์ให้เบิ่งนะจ้าเด้อ ว่าการทำงานของอันเครื่องยนต์รุ่นเก่านี่เขา มันเป็นแบบใดเนาะจ้าเนาะ นี่เห็นบ่นี่ เจ้าก็สิเปิดให้เบิ่ง ว่าสมัยก่อนนี่การทำงานมันเป็นแบบใดเนาะจ้าเนาะ เขาท่าแต่ละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> จะพามาเบิ่งนะจ้ะเด้ออันใดบ่เคยเบิ่งจ้ะก็สิพาไปเบิ่งพ่อแม่พี่น้องจ้า จังใดก็พามาเที่ยวแล้วก็ถือโอกาสโชว์พ่อแม่พี่น้องนี่จักหน่อยนะจ้ะเนาะ ว่ามันน่าท่องเที่ยวขนาดใด ข้างในนี่ก็มีหลายอยู่นะจ้ะเด้อ นี่มาเบิ่งทางพี่ ทางพี่ก็หลายคือกันจ้ะ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะได้หมุนเร็วไปขนาด โอ้เหม็นคิวขนาดพ่อแม่พี่น้องเลย น้ำมัน หลายอย่างหลายแบบเนาะจ้ะเนาะ นะจ้ะ มันอาจสิมืดแน่นะจ้ะเนาะพุ่นน่ะ เขาท่าแต่ละ ที่จริงของเก่าที่เขาเจ้าเก็บไว้ก็สวยงามนะจ๊ะเนาะเพราะว่าเขาเจ้ารู้จักเก็บรักษาแม่จ้ะ นั่นแหละจ้ะเก็บรักษาไว้รุ่นลูกรุ่นหลานได้เบิ่งนะจ๊ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเขาเจ้าก็เข้าใจเฮ็ดอยู่ เป็นแบบว่า เขาเฮ็ดเป็น เก็บสะสมไว้แล้วจะโชว์รุ่นลูกรุ่นหลาน มันจะเป็นพวกเครื่องยนต์เก่าเด้อจ้าเด้อ เครื่องยนต์เก่าของเรือ รุ่นเก่าสมัยแต่ก่อนเนาะจ้ะเนาะสมัยแต่ปู่ย่าตายายพุ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะมาเบิ่งทางพี่มันจังสิเห็น นี่แหละจ้ะที่อยากให้เบิ่ง แต่ว่าข้างในคือสิบ่เข้าไปเบิ่งดอกที่อวยหน้าไปหาเรือใหญ่แล้ว เบิ่งแน่จ้ะ เขาท่าแต่ละไอ้ของจังซี่น่ะจอยมักเบิ่งอยู่จ้ะของไอ้พวกผลิตภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์บ่แม่นผลิตภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ของเก่าเนาะจ้ะเนาะ เขาเจ้าเก็บไว้ โชว์ลูกโชว์หลาน นี่ ไอ้คลิปมื้อนี้ก็สิคลิปที่มาเที่ยวทางภาคเหนือของประเทศ DENMARK นะจ๊ะเนาะก็สิเฮ็ดเป็นคลิปสั้นๆให้พ่อแม่ได้เบิ่งเทื่อละ10นาทีจังซี่นะจ๊ะเนาะ เบิ่งก่อน จ้าพ่อแม่พี่น้องออกจากพิพิธภัณฑ์เครื่องยนต์รุ่นเก่าแล้วสิพามาเบิ่งเรือจ้ะ เรือนี่เรือสองลำนี่รุ่นยักษ์ใหญ่เลยเด้อจ้าเด้อ Hvad er det til militær, eller de bare fanger fisk, hvad det var?
Det er til at fiske, til at fange rejer.
อ๋อ นี่เรือใหญ่ที่เขาเจ้าเอาไปไว้ถ้าตกไอ้กุ้งหอยปูปลานะจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ลำบักใหญ่หนึ่ง ใหญ่คักใหญ่แน่อีหลี เบิ่งในรูปนี่อาจสิบ่ใหญ่จ้า แต่ว่าของจริงนี่สุดยอดอีหลี สุดลูกหูสุดตา ลำเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยเนาะจ้ะเนาะ ใหญ่คักใหญ่แน่ มาจ้า มาเบิ่งพุ้น เขาเจ้ากำลังทำการทำงาน ทำการซ่อมแซมเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ก็คือท่าเรือเนาะจ้ะเนาะ เวลาเขาเจ้าเอากุ้งหอยปูปลาขึ้นมาก็ขึ้นมาทางนี้แหละจ้ะ แล้วเขาเจ้าก็สิมีสายย่อยมารับเอาไปขายนะจ๊ะเนาะ โอ้โห เรือลำใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า ไอ้ทิดบอกว่าคนเขาเจ้าที่มีเรืองามๆ ที่เขาเจ้ามาเที่ยวสเกน ทางสเกน ทางเหนือของประเทศ DENMARK ว่า มีแต่คนรวยแค่นั้นแหละเขามาพะนะ <laughs> เฮาบ่รวยเฮาก็มาได้ บ่ได้เกินกำลังเฮาดอก แต่ว่าบอกก็เว้าเถอะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อันเรือจอดอยู่เทิงอันท่านั่นสถานที่ของนักท่องเที่ยวจอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่ลำใหญ่ลำใหญ่ๆ ลำงามๆ มีแต่ลำแพงๆ ว่าซั่นเถาะ บอกก็เว้าซะ พุ้นน่ะ ลำบักใหญ่บักเตหนึ่ง สวยงามอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง หมดแล้ว พุ้นน่ะจ้ะ ทางหนึ่งก็คือกันพุ้น ทางพุ้นนะจ๊ะเนาะ ทางที่เขาเจ้าเอาไอ้ อันนี้เป็นท่าเรือไอ้ที่เขาไอ้อิหยังก็ล่ะ ที่เขาตกหอยตกปูตกปลาแล้วเขาเจ้าเอามาขึ้นท่าเรือนี่นะจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พุ้นนะจ้ะ เพราะว่าท่าเรือที่จอยพาไปเบิ่งอันมื้อวานนี่มันเป็นท่าเรือของอันนักท่องเที่ยวมาจอดเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าท่าเรือส่วนนี้เนี่ยที่จอยพามาเบิ่งนี่ก็คือว่าท่าเรือสถานที่เอากุ้งหอยปูปลาขึ้นมานะจ๊ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นท่าปลาขึ้นว่าซั่นเถาะ บ่แม่นหม่องไอ้นักท่องเที่ยวที่สิมาจอดจ้ะ บ่แม่นจ้ะ คนละแบบนะจ๊ะเนาะ ที่แบบเอาสินค้าขึ้นก็ต่างหาก ที่แบบคนมาท่องเที่ยวก็คนละท่าเรือนะจ๊ะเนาะ มันจั่งบ่ผสมผสานปนปนเปกัน ปนเปกัน มีแต่ลำใหญ่ๆ พวกไอ้เรือเขาไอ้เรือหาปูหาปลาคือว่าเนาะจ๊ะเนาะ วันนี้พาผู้ชาย ผู้ชายก็มาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มื้อนี้ผู้ชายบ่ทันได้ได้น้ำลำไยผู้ชายบ่ทันได้ดีดเมื่อคืนพากันไปเที่ยวกลับนะกลับดึกเมื่อคืนนี้จ้ะเอ้ยใครอยู่ยังหาโรงแรมพออยู่ <laughs> เบิ่งนี่จ้ะเบิ่งเนี่ยเบิ่งนกกัน
Godt nu i.
แย่เบิ่งนกกัน <coughs> นกมันอันนั้นถ่าจิกมาจิกกินปลาอยู่ในตะข่ายจ้ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งสู่แต่ละอันพุ่นน่ะ De fisker de tror jeg. เบิ่งแน่จ้ะนี่
Fisk.
เอ๊ะนกนกเด้อจ้ะนี่เพิ่นมากินปลาอยู่นะนี่เบิ่งไกลๆพุ่น
Det er ulækkert.
อืม จังซี่ล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ลำบักใหญ่คักใหญ่แน่เนาะจ้ะเนาะโพดโพอีหลีโอ้ยสูงคักสูงแน่เรือหาปลาคันบักใหญ่บักเตจนว่าเอารถอันนี้มายกเอาเนาะจ้ะเนาะเบิ่งพุ่นน่ะ Store hvad skat?
Ja, det er sådan en kendt hul sejlbåd.
อ่าอาจีเพิ่นว่าเรือแบบนี้ล่ะจ้ะที่อั่นเพื่อนชายเพิ่นนั่นหมู่เพิ่นน่ะไปออกหาปลากับเรือใหญ่จั่งซี้ล่ะจ้ะสุดยอดอีหลีลำบักใหญ่บักเต อันนี้เรือเด้อนี่จ้ะจอดอยู่นี่ <laughs> บ่แม่นหยังเด้อคันนี้คันพุ่นน่ะสีฟ้าคันสีดำก็จะแม่นใหญ่คักอื้อหือสุดยอดอีหลีใหญ่คักใหญ่แน่ สุดยอดอีหลี ใหญ่คักใหญ่แน่โพด เรือตกกุ้งหอยปูปลาเด้อจ้าเด้อ ลำบักใหญ่อีหลี โพดโมบักแตง แต่ละลำนึกว่าน้องไททานิก ใหญ่คักใหญ่แน่ จ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้นะจ้าเด้อ นี่คือสถานที่เอาสินค้าขึ้นของประเทศ DENMARK นะจ้า มันเป็นท่าเรือที่เอาพวกกุ้งหอยปูปลาขึ้นท่านี่เด้อจ้าเด้อ พ่อแม่พี่น้องจ้า นกเพิ่นกินอยู่เพิ่น คลิปสั้นๆ พาชมเที่ยวนะจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปท่าเรือแน่ เข้าในเมืองแน่ ไปหม่องนั้นหม่องนี้แน่ เดี๋ยวบ่แน่ก็สิ มื้อแลงพาไปกินข้าวก็จะสิถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อจ้าเด้อ สิไปกินอีหยังก็คอยติดตามกันตอนต่อไปพ่อแม่พี่น้องจ้า คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้า กับพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม จะมีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมนะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ถึงเอียกับน้องสิบ่ได้มานำกัน ก็เว้าหากันคือเก่า โทรหากัน เขียนหากันคือเก่าจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า กราบลาไปด้วยภาพสวยๆ งามๆ นะจ้า จะเป็นเรือลำยังไงพ่อแม่พี่น้องจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ